พระราชวังและวังในประเทศไทย พระบรมมหาราชวัง พระราชฐานชั้นใน ด้านหลังของพระมหาปราสาทและพระราชมณเฑียร เป็นเขตพระราชฐานชั้นใน ถือว่าเป็นเขตหวงห้ามสำหรับบุรุษเพศ ล้อมรอบด้วยกำแพงสูงใหญ่ มีโขลนพนักงานหญิงทำหน้าที่เฝ้าประตู ประกอบด้วย พระที่นั่งจักรพรรดิพิมาน พระที่นั่งประธานของหมู่พระมหามณเฑียร พระวิมานที่บรรทมของพระมหากษัตริย์ ขนาบด้วยพระที่นั่งเทพสถานพิลาสและพระที่นั่งเทพอาสน์พิไลที่ประทับของพระมเหสี พระที่นั่งไพศาลทักษิณเชื่อมต่อกับพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย มหายศูนย์พิมาน เป็นที่ประทับให้ข้าราชการฝ่ายในเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท และบำเพ็ญพระราชกุศล ประดิษฐานพระวิมาน พระสยามเทวาธิราช เทพพยดาผู้คุ้มครองแผ่นดินสยาม และเป็นที่ประดิษฐานพระที่นั่งอัฐทิศและพระที่นั่งภัทรบิฐสำหรับประกอบในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก หอพระสุลาลัยพิมาน อยู่ด้านทิศตะวันออกของพระที่นั่งไพศาลทักษิณ เป็นสถาปัตยกรรมไทย ผสมผสานศิลปะจีน ประดับด้วยตุ๊กตาทวารบาลแบบจีน สร้างด้วยกระเบื้องเคลือบขนาดเท่าคนจริง ประดิษฐานพระพุทธรูปและวัตถุมงคล หอพระธาตุมณเฑียร อยู่ด้านทิศตะวันตกของพระที่นั่งไพศาลทักษิณ เป็นศิลปะสถาปัตยกรรมไทยผสมจีน ประดิษฐานพระบรมอัฐิสมเด็จพระปฐมบรมราชชนก และพระบรมอัฐิรัชกาลที่หนึ่ง รัชกาลที่สอง และรัชกาลที่สาม พระที่นั่งศิวาลัยมหาปราสาท สร้างในรัชกาลที่ห้า เป็นพระมหาปราสาทจตุรมุข ซึ่งมีลักษณะพิเศษ เป็นหลังคาปราสาทห้ายอด ตั้งอยู่ท่ามกลางสวนศิวาลัย ใช้เป็นที่ประกอบพระราชพิธีสำคัญ พระพุทธรัตนสถาน เป็นพระอุโบสถในพระราชฐาน สร้างในสมัยรัชกาลที่สี่ สำหรับประดิษฐานพระพุทธบุษยรัตน์ เป็นสถานที่ใช้ประกอบพระราชกิจส่วนพระองค์ในด้านการพระศาสนา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กรมศิลปากร บูรณะและเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนัง ภาพพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจด้วยศิลปะสมัยใหม่ นอกจากนี้มีสถานที่สำคัญอื่นๆ เช่น พระที่นั่งศรีตลาภิรมย์ พระที่นั่งมหิศรปราสาท